เอาละครับผมก็กลับบ้านมาแล้วนะฮะบ้านเหมือนกูฟอกเงินนะ <laughs> จริงๆไม่ได้ไม่มีอะไรครับแค่ผ่อนเสร็จแล้วคราวนี้ทุกคนคราวนี้ก็ ยังผ่อนอยู่ฮะคราวนี้ซื้อสดฮะซื้อซากมา มือสองเกือบทุกคันนะ ยกเว้นเวฟฮะ ก็มาอัปเดตเรื่องน้ำกันเดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน เรียบร้อยเมื่อวานใครที่ดูคลิปผมจะเห็นว่า คือตรงนี้มันยังไม่ท่วมเว้ย ตรงเนี้ยตรงนี้ผมเหยียบเนี่ยมันยังไม่ท่วมดูตอนนี้ดิ น่าจะประมาณแบบรองเท้าจมแล้วมั้ง จมฮะ จมรองเท้าเลยทุกคน แฟนบอกขึ้นไวมากเลยน้ำขึ้นไว พ่อเขานอนแล้วเข้าไปดูในห้องไม่ได้นะ คันนี้ จะจมละ พรุ่งนี้น่าจะไม่รอดคันนี้ทุกคน ส่วนคันนี้หายไปแล้ว มองเห็นไหมเนี่ย สุ่ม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  โอ้โห ผัดเผ็ดซะดีไหมมึงเนี่ย ผมต้องเข้ามาสำรวจห้องผมเรื่อยๆนะเพราะว่าระแวงว่ามันจะมีพวกงูหรือว่าอะไรมาเข้ามานะ ตรงนี้อะไรพวกนี้ผมไม่เคลียร์ได้อยู่มันจะพอเปิด เอามาทำอะไรได้พวกนี้ผม เอามาล้างเองได้ ก็เลยแบบรื้อดูอะไรได้อยู่แต่ว่า ขออนุญาตเลยฮะนี่นะมันจะมาวางไข่ในห้องกูอีกแล้ว ขี้เกียจขัดเป็นเหมือนกันนะเว้ย เมื่อวานเห็นพื้นนะวันนี้ไม่เห็นแล้ว ดูดิ ก็ไม่ตื้นนะเกือบคืบอยู่นะแล้วดูไอ้ตัวนี้เนี่ยขออนุญาตเลยครับขออนุญาตถีบมากเลย ไป ออกไปจากห้องฉัน โอ้โหขยันซะด้วย ดูดิระดับหน้าอกอะ เช็ดเข้เห็นปะวะเห็นอยู่แหละ ก็มาถ่ายกล้องหลังเนาะ คือแบบน้องวางไข่ฮะทารุณกรรมสัตว์ปะเนี่ย หันไปทางอื่น <laughs> ตั้งแต่ถีบแล้วเมื่อกี้ไม่น่าจะอะไรหนักกว่านี้แล้วมั้ง เอาไข่น้องออกมาแล้วนะ นี่มันห้องฉัน พวกแกมีใบอนุญาตหรือยัง ไฟจะดูดกูไหมเนี่ยมันต้องไม่สับคัดเอาจากข้างบนนะ โอ้โหข้างห้องกูเต็มเลยหอย นี่อีกถีบแม่งเลย ตรงนู้นก็มีอีกนะนู้นดำๆข้างกลางๆอ่ะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นผมเห็นอยู่แล้วก็มีไข่มีอะไร เต็ม กระสอบทรายกูเต็ม อ๋อตูดกระสอบทรายผมอยู่นู่น น้ำก็ขึ้นรายวันเลย ขึ้นมาลายไส้อยู่เลยตอนเนี้ย อยู่ตรงไหนวะ เจ๊เอ มันไม่ได้ตายนะทุกคน มันว่ายน้ำเล่นเฉย เชื่อปะเนี่ย แล้วได้หินกูไปไหนหมดวะเอาเจอละนี่เนี่ยหายไปละว้าว บอกแล้วว่ายน้ำเล่นเฉย แล้วมันหายไปไหนอะ บ้านพี่ปอนมึงจะเต็มไปด้วย หอยกับแมลงสาบเลยนะฮะเอ้ยแมลงสาบบ้าอะไรอะตะขาบ ดูดิ อย่างลึกอะดูเสาบ้านผมเลย โอ้โหตรงห้องน้ำ ซูมไปได้ไหม ซูมสัก ซูมกลับมาก่อนเห็นไหม โอ้โห เขาดักปลาอะไรไม่รู้นะ แล้วน้องผมดักก็ไม่รู้ น้องเป็นคนที่ชอบแบบงานอิสระ หาปลาหาหนูหาปูอะไรเงี้ยมากินนะแล้วก็มาขาย ก็ตอนน้ำแบบไม่ค่อยเยอะมากเขาก็จะหาได้เป็นพันเลยนะต่อวันนะซึ่งผมหาได้แค่300 350 300อยู่เงี้ย ก็มาเป็นช่วงของเขาเนาะ ผมเลยอยากจะหยุดงานมาทำมันในรอบนั้นอะ น้องได้วันละ 1,800 2,000 1,200อะไรอย่างเงี้ย ก็มันมาเป็นบางช่วงแหละโอเคทุกคนก็ไม่น่าจะมีอะไรละ ว่าจะทำคลิป ROV ไว้ก่อนตอนนี้เล่นง่ายสุดตัดคลิปง่ายสุดแล้วทำในมือถือ Free Fire ก็เมื่อวานจะเล่นนะแต่ว่า คอมมันติ๊งต้องอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยฮะดูดิ โดนนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ปอนได้นะฮะตอนนี้ก็อยาก stream มากแต่ว่า stream ไม่ได้เนี่ย คอมมัน เป็นไรไม่รู้โปรแกรมมันอะต้องแบบตั้งค่าอะไรให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะเปิด stream น่าจะไม่เกินวันศุกร์ฮะ โอเคทุกคนไปแล้วฮะ ประตูเป็นไรอะ ประตูเสียอีก เฮ้ย แฮะ แฮะ เด็กโชว์ตูดนะ โอเคไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย